หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะมีข่าวออกมาว่ามีคู่รักคนบันเทิงอย่างดีเจแมนพัฒนพลและพี่ใบเตยสุธีวันนะคะเตรียมถูกเรียกสอบจากคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ล่าสุดค่ะเมื่อเช้านี้เองนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทาง Instagram ส่วนตัวค่ะ งานนี้ค่ะดีเจแมนพัฒนพลและพี่ใบเตยสุธีวันก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกผ่านทางไลฟ์สด IG ส่วนตัวบอกว่าไม่ได้ถูกรวบหรือว่าโดนจับแต่เป็นเพียงขอเรียกสอบเพิ่มค่ะซึ่งดีเจแมนก็ยอมรับว่ารู้จักกับเจ้าของบริษัทแชร์ดังกล่าวจริงและตนก็เป็นผู้ลงทุนแล้วก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกับคนอื่นๆซึ่งเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะทาง DSI ได้เรียกไปตรวจสอบพร้อมกับเอาหลักฐานทางการเงินไปมอบให้หมดแล้วทางด้านของพี่ใบเตยค่ะก็ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจบอกว่าไม่ได้เป็นผู้ลงทุนไม่ได้เป็นแม่ข่ายใดๆรวมทั้งไม่เคยเชิญชวนแล้วก็ไม่ได้มีชื่อในกิจการใดๆที่เกี่ยวข้องกับ Forex 3D ทั้งสิ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทั้งคู่ก็ยินดีที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือทั้งเจ้าหน้าที่ DSI และอัยการอย่างเต็มที่ค่ะ
แม่ใบกับพ่อแมนไม่ได้โดนรวบไม่ได้โดนจับไม่ได้โดนอะไรเลยนะคะและตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการสั่งฟ้องใดๆมาถึงเราสองคนรู้สึกว่าเรื่องนี้เหมือนกับ2ปีที่ผ่านมาที่
อืม อืม อืม
โอเคเมื่ออัยการหรือ DSI ต้องการข้อมูลต้องการตัวเราให้ไปยืนยันสอบสวนเพิ่มเรายินดีนะคะเพราะว่าเราอยากไปแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วเพราะอย่างตัวแม่ใบกับพ่อแมนเนี่ยเรามีหลักฐานทุกอย่างเราก็บริสุทธิ์ใจมากๆที่จะให้เจ้าหน้าที่และทุกๆอย่างเนี่ยได้ตรวจข้อมูลของเราทั้งหมดอย่างที่เคยนำเสนอไปเมื่อ2ปีที่แล้ว
อืมอืม อืม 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 อืม